สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคน เชฟอ้วน สวัสดีครับ <laughs> เชฟอ้วนจะแกงป่า แกงป่าปลาเนาะจ้ะ นี่ปลาเชฟอ้วนหามาได้ในฝีมือเชฟอ้วนล้วนๆเลย นี่จ้ะ มีปลาหมอแล้วก็ปลาช่อนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตรงนี้พริกแกงป้าอ้อยตำป้าอ้อยโขลกพริกแกงเนาะจ้ะ พริกแกงหยาบพริกแกงป่าเรา แกงใส่ใบมะระขี้นกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นไข่ของปลา เชฟอ้วนตั้งหม้อเนาะจ้ะ กระทะ <laughs> ซื้อกระทะใหม่ให้เชฟอ้วนใบนั้นมันเล็กไป ป้าอ้อยก็เลยซื้อ ใส่พริกแกงลงกระทะนะจ๊ะ ก็คนคนคน พริกแกงเชฟอ้วนผัด
ปิดขนม
ไม่ได้ทำกับข้าว หลายวัน วันนี้ก็ทำกับข้าวโชว์ FC นะจ๊ะป้าอ้อยจะบ่ค่อยได้เว้าเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเชฟอ้วนไปรัวๆเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยอาจจะบ่ได้พากย์เสียงบ่ค่อยมี <coughs> เทน้ำล้างครก <laughs> น้ำนี่อร่อยที่สุด หอม หอมเครื่องแกง พออ้อยโขลกพริกแกงหยาบเนาะ ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผิวมะกรูด แล้วก็กระเทียม หอมแดง ก็ขมิ้นนะจ๊ะ ก็เกลือ อ่าฮะ <coughs> แดงเต็มกระทะเลยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แซ่บคัก <coughs> เชฟอ้วนก็ทำการปรุงนะจ๊ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะจ๊ะเนาะ แค่เครื่องแกงก็เต็มกระทะแล้ว เชฟอ้วนก็จะได้เอาปลาลงนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำเดือดแล้ว ข้าวที่เราทำกินอร่อยที่สุด ปลาก็หาเอง ทำก็ทำเอง ชำแหละเอง เชฟอ้วน เบิ่งเหงื่อเพื่อนจ้ะ ปาดเหงื่อพักๆ เต่าอ้วน ไม่เอาเกลี่ยๆลงน้ำสักหน่อย ดูปลาเรา ว้าว นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ มากินนำกันเด้อจ้า FC ทุกคน มาเด้อจ้า พี่สาวใจดีของป้าอ้อยมากินนำกัน <coughs> เสื่อที่ส่งมาป้าอ้อยได้เอาไปปูนั่งแล้วจ้ะ น่ารักมากเลย ลายโดเรมอน ป้าอ้อยมัก ป้าอ้อยมักโดเรมอน น่ากินจัง เชฟอ้วนก็ได้ทำการปรุงนะจ๊ะ ป้าอ้อยให้เบิ่งหม้อเลยจ้ะ บ่ต้องเบิ่งดอกหน้าเชฟอ้วน ชูรสลงไป ใส่เยอะอะไรเยอะ ปรุงด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ ด้วยน้ำตาล สีสันเป็นตาเผ็ดขนาด ตบท้ายด้วยน้ำปลาร้าสักนิดหน่อย แซ่บ กดดัวๆเลยพี่น้องจ๋า จะแซ่บหลาย แต่ป้าอ้อยต้องได้ซื้อนมไว้แล้ว ป้าอ้อยขอชิมนะจ๊ะนะ อร่อยมาก พอแล้ว แซ่บขนาดเลย กินกับข้าวร้อนๆ ป้าอ้อยว่าจะบกกินข้าวแลงเด้อเนี่ย <laughs> แต่พอได้ชิมน้ำแกงป่าแล้วอร่อยมาก หัวใจบ่ไหวหรอกจ้ะ กินคือเก่า ตบท้ายด้วยผักเนาะจ้ะ ปลาเราสุกแล้ว ผักอันนี้คือถ้าอยู่บ้านอ่ะ เอาใส่ปั๊บ แล้วป้าอ้อยก็จะปิดแก๊สเลย เพราะว่าผักอันนี้มัน เละแล้วมันจะขม เขาเอาพอสลด มันจะไม่ขมมากนะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยกินได้เบิด เพราะป้าอ้อยมักกินผักมะระ เสร็จแล้วจ้ากับข้าวเราเย็นนี้ หอมมากๆ อร่อยแน่นอน เชฟอ้วนมาชิมอีกรอบนึง นี่จ้า นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เชฟอ้วนกับป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย เชฟอ้วน บ๊ายบายหน่อย <laughs> สวัสดีครับ <laughs>